ติดตามรอบวันทันเหตุการณ์กันต่อนะคะสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้นั้นมีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นที่โรงแรมลีการ์เด้นนั้นก็นับว่าผ่านระยะเวลามาเป็นปีแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังมีผู้ได้รับผลกระทบที่รอความช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะติดตามรายละเอียดได้จากรายงานของศูนย์ข่าว Hatyai ค่ะ
การช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดคาร์บอมศูนย์การค้าลีการ์เด้นพลาซ่า Hatyai ของศูนย์เยียวยาจังหวัดสงขลาซึ่งอยู่ในความดูแลของสอบต.โดยใช้มติครม.ที่แก้ไขเพิ่มเติมเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2555 โดยการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม 2,000 ล้านบาทในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาซึ่งจากเดิมกรณีเสียชีวิตได้รับ 100,000 บาทเพิ่มเป็น 500,000 บาทกรณีพิการได้รับ 80,000 บาทเพิ่มเป็น 500,000 บาทเช่นกันแต่เป็นการทยอยจ่ายเป็นงวดงวด และในส่วนของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ลีการ์เด้นจำนวนมากได้รับการช่วยเหลือไปแล้วในเบื้องต้นเช่นเดียวกับนางสาวสุกัญญาบุญพร้อมและนางสาวสุนันทาเดชส่งซึ่งทั้งสองคนอาการสาหัสและต้องกลายเป็นคนพิการและยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาอย่างต่อเนื่องซึ่งดำรงชีพอยู่ได้ด้วยเงินช่วยเหลือเบื้องต้นที่ร่อยหรอลงทุกทีผ่านไปร่วมปีไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องทั้งที่ทั้งคู่ยังไม่สามารถประกอบอาชีพได้
ตอนนั้นมีศูนย์เยียวยา ให้200,000ตอนนอนโรงพยาบาล2 เดือนนะคะ ให้200,000มีลีกาเด้นให้20,000ก็ จากนั้นก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่าตอนนั้นใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วแบบ ก็จะมีแม่ที่เป็นคน รับอะค่ะ ไม่มีหลังจากนั้นไม่มีเลยค่ะคือเงียบเงียบไปเลยค่ะ เงียบคือไม่ติดต่อไม่อะไรเลย ค่ะ
เหมือนหนูต้องมาเดินเรื่องเองยื่นเรื่องเองทั้งๆที่ตัวเองก็แบบไม่ค่อยปกติ เดินก็ไม่ค่อยสะดวก โดนแดดโดนฝนก็ไม่ได้ค่ะ แบบว่ามันทรมานว่าเดินก็ไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้วต้องมาเดินเรื่องเองเงี้ย แบบว่าเห็นใจเราบ้างเห็นใจเราหน่อย ว่าบางทีก็บอกว่าไม่เจอกับลูกหลานตัวเองก็ไม่รู้หรอกว่าความทรมานเป็นยังไงอะค่ะ
ทั้งนี้จากการติดต่อสอบถามไปยังศูนย์เยียวยาจังหวัดสงขลาปรากฏว่าจะมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องแต่อยู่ระหว่างการดำเนินการและได้มีการหารือกับทางสอบต.ในการช่วยเหลือด้านอาชีพให้กับเหยื่อทั้งสองคนด้วย
ซึ่งเรื่องนี้เราทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการเยียวยาสงขลาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ยังคงที่จะพยายามที่จะ ขอในเรื่องของงบประมาณที่จะมาในช่วยเหลือในเรื่องของอาชีพ เพียงแต่ว่าเราต้องคุยกับผู้ได้รับผลกระทบ หรือว่าตัวน้องแนนก่อนว่าน้องแนนสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างหลังจากนี้ เนื่องจากน้องแนนยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล การที่จะไปทำอาชีพอะไรนะตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้นต้องรอให้น้องผ่าตัดเสร็จหรือว่าเสร็จสิ้นการรักษาของหมอ แล้วก็ดูอาการว่าสิ่งที่น้องอยากทำหรือสิ่งที่น้องอยากได้เพื่อที่จะไปทำให้เขาสามารถที่จะมีงานทำเลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้เนี่ยควรจะเป็นอาชีพอะไร แล้วก็ทำอะไรต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะทางเลขาสบตนะคะ ท่านทวีเนี่ยไม่ทิ้งผู้ได้รับผลกระทบแน่นอนค่ะ
ถึงแม้ตอนนี้ทางศูนย์เยียวยาจังหวัดสงขลากำลังดำเนินการช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองคน แต่ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง โดยยังไม่รู้ว่าโครงการช่วยเหลือทั้งด้านเยียวยาและด้านอาชีพจะได้รับการอนุมัติเมื่อไหร่ ในขณะที่ชีวิตของทั้งสองคนก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป เงินที่มีอยู่ก็ร่อยหรอลงทุกที หากผู้ใจบุญท่านใดอยากจะช่วยเหลือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองคน สามารถติดต่อได้โดยตรง สุนันทาเดชส่งหรือแนน โทร 0815423154 และสุกัญญาบุญพร้อมหรือการโทร 0896587427 หรือติดต่อผ่านศูนย์ข่าว ASTV Hatyai โทร 074-201-236 พนิษฐ์ล่องพนิษฐ์ถ่ายภาพ ปริยาการามหิโต ศูนย์ข่าว Hatyai รายงาน